มอดไม้เหิมหนักย่องตัดไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำปาดทิ้งรถกระบะคอกเผ่นหนีอุตรดิตถ์มอดไม้เหิมหนักลักลอบตัดไม้ประดู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำปาดเพื่อเตรียมส่งออกนอกพื้นที่ก่อนถูกเจ้าหน้าที่บูรณาการร่วมกันวางแผนเข้าตรวจยึดจับกุมคนร้ายไหวตัวทันวิ่งหลบหนีไปได้ทิ้งรถกระบะคอกสีแดงหนึ่งคันรถจักรยานยนต์สามคันไว้ในที่เกิดเหตุเมื่อเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีน.วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ อตหก บ้านม่วงประสานหน่วยงานส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันออกตรวจปราบปรามผู้กระทำผิดเกี่ยวกับป่าไม้หลังวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.ได้รับแจ้งจากผู้หวังดีว่ามีการลักลอบทำไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำปาดบริเวณป่าห้วยห้อมก่อหมู่ที่สองตำบลห้วยมุ่นอำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์คืนวันที่ สิบแปด สิงหาคมตามวันเวลาดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงร่วมวางแผนออกตรวจจัดชุดเฝ้าระวังตามเส้นทางและชุดเข้าซุ่มสังเกตการบริเวณใกล้ผู้ลักลอบกระทำผิดต่อมาเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีน.เจ้าหน้าที่ชุดซุ่มดูสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวหน้าไฟแบตจากกลุ่มคน สี่ถึงห้า คนและได้ยินเสียงตะโกนว่าป่าไม้มากลุ่มคนดังกล่าวได้วิ่งหนีจากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่จึงรีบแสดงตัวเข้าจับกุมตรวจสอบเบื้องต้นพบรถกระบะสีแดงหนึ่งคันรถจักรยานยนต์สามคันรอกแขวนบนต้นไม้หนึ่งตัวไม้ประดู่ท่อนสี่ท่อนเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีน.ร้อยเวรสภ.เด่นเหล็กเดินทางถึงพร้อมช่างกุญแจเปิดรถเพื่อตรวจสอบภายใน เบื้องต้นพบกระเป๋าเงินเงินจำนวนสามร้อยสิบบาทบัตรประจำตัวประชาชนระบุชื่อนายพรพจน์แซ่ล้อที่อยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหมู่ที่สองตำบลเกษตรสุวรรณอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีโทรศัพท์ซัมซุงหนึ่งเครื่องไม่ทราบหมายเลขโทรศัพท์เนื่องจากติดล็อกรหัสเนื่องจากฝนตกหนักการเคลื่อนย้ายของกลางเป็นไปด้วยความทุลักทุเลแล้วเสร็จเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายหลังเก็บของกลางเสร็จชุดร่วมตรวจยึดมอบหมายให้นายสไกรทัพการทองพนักงานพิทักษ์ป่าเป็นผู้กล่าวโทษส่งพนักงานสอบสวนสภ.เด่นเหล็กเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป